ถุงยางใคร เยี่ยมเอากันเนี่ย
อ๋อเฮียกูขอโทษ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 เฮ้ยขอโทษเฮ้ย แต่ ว่างปะ ช่วยกูถ่ายคลิปหน่อยคือมื้อวันก่อนเนี่ยแม่งแกล้งหมากูกับมึงนี่แหละพอดีกูเห็นมันแม่งนั่งตัดคลิปอยู่ห้องการินแล้วมึงช่วยกูแกล้งมันหน่อยกูจะแกล้งมันประมาณว่ากูมีอะไรกับมึงพอดีกูมีถุงยางที่ไอเวลมันฝากกูไว้ นี่ กูจะมาแกะแล้วก็วางไว้ตรงที่นอนมันโอเคปะเนี่ยกูเอาโกโปรมาด้วย เดี๋ยวมึงช่วยกูแบบว่าประมาณแกล้งแกะผมแล้วก็นอนตรงที่นอนเล่นโทรศัพท์อะไรก็ได้หรือว่าประมาณอีกสัก30หรือชั่วโมงเนี่ยมันกลับมากูจะ มึงก็เดี๋ยวกูจะล็อกประตูไว้ด้วย สวัสดีครับวัยรุ่นเมกานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาเอาคืนในโอ๊ตนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยมันมาแกล้งผมเรื่องหมาผมแล้วมันก็เอามาซ่อนไว้แล้วมาให้ผมหาซะเหนื่อยเลย
ก็คือพี่จะเอาหมาตัวเนี้ยเนี่ยไปซ่อนเว้ย
ถ้าใครยังไม่ดูคลิปมันเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ที่ตัวไอนะไปดูความเหี้ยของมันแล้วมันจะทำเหี้ยกว่าเดิมที่มันเคยทำกับผมไว้ดูว่าผมจะเหี้ยขนาดไหนนะวันนี้นะครับผมเตรียมแผนมาแล้วผมจะแกะถุงยางนะครับแล้ววางไว้ตรงที่นอนนะครับให้มันเห็นว่าถุงยางเนี่ยใช้ไปแล้วแล้วก็ล็อกประตูไว้พอมันกลับมาในประตูมันล็อกเนี่ยมันก็ต้องสงสัยอยู่แล้วแหละต้องบอกกันนะว่าไอโอ๊ตเนี่ยมันไม่ไว้ใจผมตั้งแต่แรกนะฮะที่แบบว่าเฮ้ยผมแวะนู่นมาทำนู่นทำนี่ทำแปลกๆทำหื่นๆกำแต่คือผมเป็นคนที่แบบว่าคนดีอะคนดี100%นะฮะคือไม่ได้ทำคลิปนานนี่แบบหัวกูล้นยังวะมันเกี่ยวกับว่าเนี่ย เฮ้ยทำไมกูหล่อจังอะ เชี่ยเอ้ย โอ้เชี่ย โอ้ตื่นโอ้เกิดมาหล่อเฮียเรามาดูปฏิกิริยากูเกลียดคำว่าปฏิกิริยากูอยากรู้ว่ามันจะโกรธผมหรือเปล่านะเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องแบบละเอียดอ่อนนะทุกคนนะครับอย่าทำตามเฮ้ยทำตามก็ได้แล้วแต่มึง <laughs> กูไม่
จะทำจริงก็ได้แล้วแต่มึง
จะทำจริงก็ได้ <laughs> แต่กูเฮ้ยทำจริงวะทำจริงวะ
เอาจริงเฮียเลย
นะโอเคเดี๋ยวตั้งกล้องไว้ก่อนนะ
มันจะเห็นเหรอ มาแล้ว เฮียเกิน มึงก็เฮียเกิน เฮ้ยมันเด่นไป
โอ้ย
เอาอย่างนี้เลยเหรอ
แป๊บ เล่นเกมอยู่
ทำอะไรอ่ะ
ไม่ทำอะไรกัน
ไม่แล้วมึงล็อกทำไม
อ่ะไม่กูลืมติดนิสัย
ไม่มีไฟอ่ะ
เออ
เดี๋ยวเฮ้ยอยู่เล่นกันอยู่ด้วยกัน
อะไร
มึงลุกก่อน
ทางโดดร่มอยู่
ลุกมานี่ก่อนกูถามอะไรถุงยางใครมึงเลิกเล่นก่อนเลิกเล่นก่อน
อะไร
เลิกเล่นก่อนมึงมาดูก่อนที่อะไรเนี่ย
อะไรกูเล่นเกมอยู่เฮ้ยอย่ามากวนดิ
อะไรเนี่ยแต่ของใคร ของใคร เอ้าก็ใส่หัวเพื่อว่าอยู่กันสองคนกูถามดีๆว่าของใคร
เอออะไรที่นี่แม่งอยู่ดีเข้ามาว่ากูเล่นของยุงของยางอะไรไม่ยินเลยเถอะ
มึงก็อยู่กันสองคนแล้วมึงล็อกห้องทำเหี้ยอะไรแล้วมึงกูมาเจออย่างเงี้ยไอ้สัส
ก็กูเล่นเกมกูติดนิสัยมึงก็เข้าห้องกูมึงก็รู้ว่ากู
ไม่ก็กูเคาะตั้งนานมึงก็ต้องได้ยินบ้าง
เอากูใส่หูฟัง
ไอ้แต่ไม่ได้ยินอ่ะ
แต่มันเล่นโทรศัพท์หรือเปล่าเห็นมันนั่งเล่นอยู่ตั้งนานแล้วมากวนทำไมเนี่ยเอ้าไว้ที่มาปิดคอมมึงมาบังคับกูเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่มึงรู้มาไอ้สัตว์มึงรู้ก่อน แล้วมึงเหี้ยอะไรล่ะไอ้สัตว์แล้วมึงเหี้ยอะไรมึงพูดมาตรงๆว่ามึงทำเหี้ยอะไร
โอ้ยสัส โอ้ยเหี้ย
ถ้ามึงพูดกูมาตรงๆก็จบไอ้สัตว์
กูบอกมึงไปตรงๆแล้วกูไม่ได้ทำเพื่อน
ไม่ได้ทำไอ้เหี้ยมึงอยู่กันสองคนแล้วมึงล็อกห้องกันทำเหี้ยอะไรล่ะ
เอากูล็อกกูติดนิสัยกูบอกมึงแล้ว
ติดนิสัยเหี้ยมันก็ไม่ใช่กู
แล้วมึงมาหาเรื่องกูอะไรเนี่ยกูเล่นเกมอยู่
ไม่เนี่ยกูทำเงี้ยเปิดเงี้ยนะมันจะไม่ได้ยินได้ไง
แค่กูใส่หูฟังอยู่เนาะถ้าไม่เป็นของกู มึงจะเอายังไง
แล้วมึงจะเอาไงล่ะ
อันนี้กูพูดแบบกูอันนี้ไม่ใช่ของกูกู ปฏิเสธไปก่อนเลย
กูว่ามึงโกหกอ่ะไอ้สัตว์
แล้วกูจะทำไปเพื่ออะไรเฮียเพื่อนก็เพื่อนกูไม่ได้เป็นคนเฮี้ยขนาดนั้น
มันคาตาอย่างนี้ไอ้เหี้ย
ถ้ากูเป็นคนเฮี้ยกูคงเฮี้ย
ไม่
แล้วกูจะทำของเพื่อนอะไรเพื่ออะไร
มัน ก็มึงเหี้ยกูเลยไม่ไว้ใจมึง
โอ้กูเฮี้ยอะไรกูยังไม่เคยทำอะไรใครเลย
กูนิสัยมึงอ่ะกูก็รู้ว่ามึงยังไรขนาดไหนไอ้สัตว์
โอ้โหเฮียเพื่อนมึงเป็นคนมองกูอย่างนี้เลยเฮียมองกูติดลบไป
แต่มึงไม่ต้องพูดไอ้เหี้ย
โอ้ยเฮียมึงผลักกูเลยว่ะ
เอาแล้วคุยเหี้ยเลยล่ะ
โอ้ยเฮียมึงจะต่อยกูทำไมเนาะเฮ้ยใจเย็นดิใจเย็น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 วะ
ไม่ต้องไอ้สัตว์กูไม่ไหวแล้วไอ้ เหี้ย
ไอ้เฮียทำกูแรงขึ้นกูบอกว่ากูไม่ได้ทำแล้วแบบมึงหาเรื่องกูทำไมเนี่ย
ไอ้สัตว์กูไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยถ้ามึง คุยถ้ามึงบอกแต่แรกกูก็จบไอ้เหี้ยกูจะไม่อยู่มึงก็อยู่กันไปสองคน
กูบอกว่ากูไม่ได้เอาเนี่ยมึงดูอ่ะกูจะหยิบมาให้ดู
ไอ้เหี้ยไม่ต้อง
อันนี้กูยังไม่ดูเลยเนี่ย
ไอ้เหี้ยมึงรอใช้แล้วไอ้สัตว์กูรู้
กูยังไม่เคยใช้เลย
ไม่ใช่ใช้เหี้ยอะไรมึง
กูไม่เอาปกติกูไม่ใช่ถุงยางแล้วมึงมาชอบมาหา
แล้วมึงจะมาแกะ
เอามาหาเรื่องกูทำไมเนี่ยกูถ้าสมมติทำไมทำไมคนอื่นนะเหี้ย
แล้วมึงคุยอะไรไอ้สัตว์ มึงไม่ต้องมาพูดไอ้เหี้ย
เอากูจะทำไปเพื่ออะไรวะเพื่อนก็เพื่อนดิวะ
ก็รอยมันใช้แล้วมึงจะแกะมึงจะเล่นเป่าโป่งไอ้สัตว์มึงแกะอย่างเงี้ย เหี้ยมันก็ไม่ใช่ปะ
แล้วมึงเป็นอะไรเหี้ยแล้วมึงลองคุยกันดีๆก่อนไหม
กูไม่คุยไอ้เหี้ยกู
มึงถามไอ้แตนก่อนไหมถ้าไอ้แตนเอามาเล่นอ่ะ
อ่ะแต่ทำอะไรกันสองคน
เอากูทำอะไรมึง
มึงล็อกห้องกันทำไม
ฮะ มึงอ่ะมึงเอาง่ายมึงเช็คไอ้แตนเลยปะเออมึงเช็คไอ้แตนเลยว่ากูเอาจริงหรือเปล่า
อ่ะ
กูบอกให้เช็คไง
ไอ้เหี้ยแล้วผมไอ้แต่ทำไมเป็นยุ่งอย่างเงี้ยกูรู้ไอ้สัตว์กูดูจากผมดูจากนี้กูก็รู้ที่นอนเนี่ยไอ้สัตว์ มันไม่ใช่เหี้ยที่
เอากูบอกก็ได้กูบอกตรงมา
บอกเหี้ยอะไรกัน
กูบอกเลยตรงๆนะ ว่ากูมีอะไรกัน
เหี้ยมึงเอากันไหม
อ๋อเฮียกูขอโทษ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 อุ้ยขอโทษอุ้ยใจเย็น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 
ไอ้สัส ไปกูจะกลับบ้านไอ้เหี้ย
เว้ย กูกลัวคลิปกูกลัวคลิปกูกลัวคลิป
อัดคลิปเหี้ยอะไรกูไม่อัดคลิปเหี้ยอะไร
กูกลัวคลิปกูกลัวคลิปเห็นแล้วไอ้ดำๆอะไรก้อย
โอ้ย ไอ้สัส
กูแกล้งคืนนี้
โอ้ย เล่นเหี้ยอะไรเนี่ยไม่
กูรู้ว่ามึงจะเป็นอย่างนี้กูเลยแกล้งคืนเอาไอ้เรื่องหมากูยังไม่ขนาดนี้เลยนะ
ไอ้สัสอันนี้มันก็แรงไป
นะ นะ มึงต้องจับมึงเข้าคุกแล้วมึงจะฆ่ากู
ไอ้เหี้ยกู
อันนี้กูจะ
ถ้ามีมีดกูหยิบไปได้ไอ้สัส
อุ้ย
ปล่อยก่อนปล่อยก่อน
เหี้ยน่ากลัวจังวะ
ปล่อย
แล้วมึงมีมึงฆ่ากูจริงวะเนี่ย มึงก็โหดร้ายไปไอ้เหี้ยอารมณ์ร้อนมึงไม่ฟังเหตุผลเลยอะ
นี่บอกอะไรหลักฐานมึงดูดิมึงจะให้กูทำไง
ไอ้เหี้ยกวาดคลิปเนี่ยมึงไปดูในคลิปก็ได้กูแกะมาจากกล่อง กูเพิ่งแกะตอนที่พวกมาเคาะประตูกูรีบแกะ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 เอาทิ้งอะไรเงี้ยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงโฆษณานะครับเรามาอยู่ในเว็บสุขชั้นช็อปเป็นเว็บสุ่มบัตร Garena ขาย ID เกมนะครับเดี๋ยวผมสอนขั้นตอนวิธีการเติมก่อนนะครับเรามาที่เติมเงินผมเลือกเป็น True Wallet เปิด Wallet ขึ้นมานะครับแล้วกดโอนไปที่ของเบอร์นี้ครับให้เราเลือกเอาแค่เบอร์เดียวนะผมจะทำการโอนเลยนะครับ ยืนยันการโอนเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมให้เราเอาเลขอ้างอิงนะครับไปกรอกขั้นตอนในการเติมเสร็จที่เรียบร้อยแล้วกดยืนยันการเติมนะครับเรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นนะครับเรามาที่หน้าหลักของเว็บนะครับแล้วไปที่สุ่มของรางวัลนะครับป๊าบเรามาลุ้นกันนะครับว่าเราจะได้หรือเปล่า อุ้ยเริ่มต้นมาผมก็ได้30เลยนะครับ ผมไม่ได้ ไม่ได้ของรางวัลเฮ้ยทำไมมันไม่ได้อ่ะโอ้เกิน 1,500 1,500 1,500สุ่มเสร็จมาดูที่ของรางวัลนะครับนี่ครับคัดลอกเสร็จปุ๊บไปวางยืนยันเรียบร้อยนะครับเข้าสู่ในช่วงของคลิปเหมือนเดิมนะครับว้าวมึงก็คิดสภาพบอกว่าไอ้แต่รวมหัวกู
ไอ้สัตว์แล้วคลิปหมามันก็ลงหัวกู
อ่ะก็ใช่ไงว่ามึงคืนไงก็ถือว่ามึงเป็นหัวโจก
ไม่ไอ้ชิบหายมึงเล่นอะไรที่มันเบาๆแล้วมึงอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
เอาแล้วมึงหมากูก็ตกใจเหมือนกันกูยังไม่ได้ทำร้ายร่างกายมึงเลย ไอ้เหี้ยถ้าเอาทุกคนนะครับถ้าทุกคนโดนเมียนอกใจนอกกายทุกคนจะตีตะต่อยป่ะครับผมเป็นผมไม่ต่อยนะ <laughs> ถ้าเกิดมันเป็นเรื่องจริงอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันก็ต้องต่อย กูทนไม่ไหวที่จริงกูก็จะคุยดีๆ
มึงเดี๋ยวกูถามจริงมึงมองกูเป็นคนเหี้ยขนาดนั้นเลย
กูที่กูพูดออกมาไอ้สัตว์ กูก็แบบว่าอารมณ์พูดออกไปลอยๆ
ลอยเหี้ยแล้วกูว่าคนเราถ้าสมองแม่งคิด <laughs> ว่าผม
ว่าไม่มันออกมาเองมันออกมาเอง
มันคือผมเป็นดูเป็นคนเหี้ยขนาดนั้นเลยโอ้โหเพื่อนมันก็เกินไป
มันเฮี้ยจริงๆ
โอ้โห ไม่
เว้ย
ไอ้เหี้ยกูไม่น่าไว้ใจแล้วกูว่ากูรู้แล้วไอ้เหี้ยกูอยู่กับใคร คือผมเป็นคนเอาจริงนะผมเป็นแบบ ในหัวผมนี่ไม่เคยคิดเรื่องนี้กับแฟนเพื่อนหรือเมียเพื่อนนะอันนี้แบบสาบานเลย สาบานเลยสาบานผมสาบานนะ
สาบานอย่างเงี้ย
หยอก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 
สาบาน
กูเห็นไอ้สัตว์
หยอกหยอกหยอก โอเคคลิปนี้ถือว่าสำเร็จนะครับไอ้ว่าแม่งโอ้เกินคลิปกูแม่งจะเลททุกครั้งเลยเฮียจะต่อยกูตลอดเลยมึง
ชิบหาย ครับผมไม่ได้แรงไป
คือ แกล้งเฮียอะไรแม่งจะต่อยกูอย่างเดียวเลยเฮียคลิปกูแม่งมีแต่เลทแล้วเนี่ยโอเคสำหรับคลิปนี้ไม่ห้ามทำตามก็ต่อยกันอย่างเงี้ย
ไม่
<laughs> กูเจ็บเลย สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับไม่แกล้งอีกแบบนี้ละเฮียมันแรงไปรุนแรงไปสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอไปแล้วนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะอยากผมแกล้งมันยังไงลองคอมเมนต์มาดูเผื่อผมเอาไปทำนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า